ถึงป๋าดุดันหนูก็ไหว โดยเลอบัว บทนำ ชายหนุ่มครางกระหึ่มในลำคอ หลังได้ลิ้มรสหวานจากริมฝีปากอวบอิ่ม ในขณะที่เจ้าของริมฝีปากก็กำลังดิ้นขลุกขลัก พยายามต่อต้านสัมผัสจากเขา พริมรตาพยายามเบี่ยงหน้าหลบ แต่ก็ยังถูกอีกฝ่ายรุกไร้ไล่ตามไม่ยอมห่าง ราวกับว่าติดอกติดใจสัมผัสหอมหวานที่เพิ่งลิ้มลอง กอบกับสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยให้เธอหลบเลี่ยง จึงเปิดโอกาสให้เขาจู่โจมตะบมจูบลึกซึ้งมากขึ้น จากสัมผัสแปลกใหม่ที่เพิ่งพานพบ มันช่างวาบหวาม วูบไหว ชวนให้สะท้านจนบอกไม่ถูก กระทั่งเผลอปล่อยตัวปล่อยใจให้เขาฉวยโอกาสตามใจชอบ มือที่ประคองอยู่ที่ท้ายทอยสาว ค่อยๆเลื่อนลงมาลูบไล้ตามเนื้อตัว เขาครางกระหึ่มอีกครั้ง เมื่อการต่อต้านในคราแรก เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นคล้อยตาม ถึงแม้จะเป็นไปอย่างเงอะงะ ในขณะที่เธอเองก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ได้แต่ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินต่อ ตามแต่ที่เขาจะพาไป มือไม้ที่ขยับลูบไล้ไปตามนวลเนื้อ ค่อยๆเลื่อนต่ำลงมา กระทั่งสัมผัสกับสะโพกผายดีดเด้ง กอบกับเสื้อผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เธอสวมอยู่ ครั้นพอเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ เนื้อผ้าบางเบาก็ยิ่งแนบเนื้อ เผยส่วนสัตว์ครัดเคร่ง ให้เขาสัมผัสลึกซึ้งมากขึ้น ใบหน้าคมค่อยๆเลื่อนลงมาซุกไซที่ลำคอระหง กลิ่นกรุ่นๆจากกายสาวที่สัมผัสได้ มันทำให้เขาราวกับตกอยู่ในภวังค์ มันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ให้ความรู้สึกแปลกใหม่อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่เขากลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก ให้ตายสิ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก รู้แค่ว่ามันช่วยให้เขาผ่อนคลาย เคลิบเคลิ้ม แล้วก็ หลงไหล ใช่ เขากำลังหลงไหลกลิ่นหอมเย้ายวนนี้จนถอนตัวไม่ขึ้น และความหลงไหลก็ทำให้เขาซุกไซดอมดม ประหนึ่งกำลังคลั่งไคล้นักหนา ครั้นเมื่อยิ่งซุกไซความต้องการส่วนลึกก็ยิ่งถูกปลุกให้ลุกฮือ มือที่ลูบไล้สัมผัสแค่ภายนอก ก็ค่อยๆสอดเข้าไปสัมผัสภายใต้เสื้อแนบเนื้อตัวเล็ก ผิวเนียนนุ่มของแผ่นหลังที่สัมผัสได้ทำให้นึกอยากรู้ว่าด้านหน้าจะเนียนนุ่มกว่ากันสักแค่ไหน ให้ตายสิ ความนุ่มหยุ่นของก้อนเนื้อกลมกลึงทำให้เขานึกอยากเปลี่ยนธารน้ำตกแห่งนี้ให้เป็นเตียงนุ่มๆซะเหลือเกิน แต่เหมือนความปรารถนาของเขาจะไม่เป็นผล เพราะทันทีที่ทรวงสล่างถูกสัมผัส สติสัมปชัญญะที่เคยหลุดลอยก็คืนกลับมา เธอผลักอกเขาออกแรงๆด้วยความตกใจทำคนที่เผลอไผลไปกับความมัวเมาในกลิ่นกายสาวถึงกับหงายหลังล้มตึงโดยไม่ทันตั้งตัว เปิดโอกาสให้เธอรีบวิ่งหนีไป ในขณะที่เขายังนั่งสับสนกับความรู้สึกเบื้องลึกที่มันจู่โจมเข้ามาโดยเฉพาะกลิ่นหอมจางๆที่ยังตราตรึงอยู่ในความรู้สึก กลิ่นนั้นมันคืออะไรทำไมเขาถึงได้รู้สึกโหยหามันมากขนาดนี้และเขาต้องทำยังไงถึงจะได้สัมผัสมันอีกครั้งกระทั่งเขาหันไปเห็นบางอย่างแน่นอนว่ามันทำให้รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ถูกจุดขึ้นที่มุมปาก